สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AB Auto Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถยนต์ และต้องการทราบข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับรถรุ่นต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่ทรงพลังและดุดันอย่าง Hummer H1 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันครับ Hummer H1 สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหนึ่งในรถที่ได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในพื้นที่ที่ยากลำบากและทุรกันดาร เนื่องจากการออกแบบที่เน้นความทนทานและสมรรถนะสูง รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพถนนและทุกสภาพแวดล้อม ภายนอกของ Hummer H1 สองพันยี่สิบหก นั้นมีความดุดันและทรงพลังด้วยตัวถังที่แข็งแรงและทนทานที่สามารถรับมือกับการใช้งานในสภาวะที่ยากลำบากได้อย่างดี การออกแบบที่ใหญ่โตและมั่นคงของมันยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Hummer ซึ่งทำให้รถคันนี้โดดเด่นไม่เหมือนใคร ในส่วนของระบบการสะเทือนนั้น Hummer H1 สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้สามารถรับมือกับสภาพถนนที่ขรุขระได้อย่างดีเยี่ยม ระบบการสะเทือนที่ใช้สามารถรองรับการขับขี่ในพื้นที่ที่มีการขับขี่ยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของสมรรถนะ Hummer H1 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลังซึ่งให้แรงบิดและกำลังสูง รถรุ่นนี้สามารถขับขี่ในสภาพถนนที่ยากลำบากและบนพื้นที่ขรุขระได้อย่างไม่มีปัญหา เครื่องยนต์ที่ใช้ใน Hummer H1 สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณสามารถเดินทางไปในทุกที่ที่คุณต้องการ รวมถึงการขับขี่บนภูมิประเทศที่ท้าทายได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำให้สามารถขับขี่ในพื้นที่ทุรกันดารได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย หากพูดถึงการขับขี่ในเมือง Hummer H1 สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงสามารถใช้ได้อย่างดีแม้ว่าจะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่แต่การขับขี่ในพื้นที่แคบหรือที่มีการจราจรหนาแน่นก็ยังสามารถทำได้อย่างไม่ลำบาก ด้วยระบบควบคุมที่ง่ายต่อการใช้งานและเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ ภายในของ Hummer H1 สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายสูงสุด แม้ว่าภายนอกจะมีขนาดใหญ่และดูแข็งแรง แต่ภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความหรูหราและทันสมัย เบาะนั่งที่สะดวกสบายและพื้นที่ภายในที่กว้างขวางทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายในระหว่างการเดินทาง ระบบเสียงที่มีคุณภาพสูงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้การเดินทางใน Hummer H1 สองพันยี่สิบหก เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ในส่วนของฟีเจอร์และเทคโนโลยี Hummer H1 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบที่ทันสมัยมากมาย เช่นระบบช่วยเหลือการขับขี่ในพื้นที่ลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ และระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพระบบเหล่านี้ทำให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเป็นไปอย่างปลอดภัยและมั่นใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ทุรกันดารหรือในสถานการณ์ที่ท้าทาย สำหรับราคาของ Hummer H1 สองพันยี่สิบหก นั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แต่ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า หากคุณต้องการรถที่มีสมรรถนะสูงและสามารถใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อม หากคุณเป็นคนที่ชอบการผจญภัยและต้องการรถที่มีความทนทานและสามารถพาคุณไปได้ในทุกที่ Hummer H หนึ่ง สองพันยี่สิบหก น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AB Auto Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถยนต์จากทั่วโลก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ